Story Maker and Story Editor 101 สอนเครื่องมือแต่งภาพ Instagram Story บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมภัยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างภาพนะครับ ใช้กับโปรแกรม Instagram นะครับ บนโปรแกรม Story Maker and Story Editor นะครับ บนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะ สอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์เลยนะครับ โอเค มา ก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็เปิดไปได้เลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ มันจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ให้เรากดปุ่มนะ บวกด้านล่างไปเลยนะ ที่เป็นสีม่วงๆตรงกลางจอด้านล่างนะ กดเข้าไปนะ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกแบบ story ก็ได้หรือแบบ feed ก็ได้นะครับ ถ้าแบบ feed นะครับก็จะเป็น1ต่อ1นั่นเอง กดแบบ feed ไปแล้วกันนะครับ จากนั้นกดอนุญาตไปเลยนะ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพนะครับ สักรูปหนึ่งนะก็ได้นะ รูปไหนดีที่ยังไม่ได้ใช้ <laughs> ที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะสักรูปหนึ่งนะ หลายรูปได้ไหม หลายรูปได้ไหม ลองดูนะฮะ สูงสุดได้ถึง6ภาพนะครับ มาอ่ะ6ภาพก็6ภาพอ่ะกดถัดไปเลยนะ จากนั้นนะครับ ระบบนะจะทำการ แรนดอมนะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะวางเทมเพลตแบบไหนก็ได้นะฮะเนี่ยก็จะมีเยอะเลยนะ แบบฟรีนั่นเองนะจ๊ะ ก็เลือกได้นะครับ ตามนี้เลยนะ ถ้าเป็นรูปมงกุฎแปลว่าเสียตังค์นั่นเองนะจ๊ะ ไหนฟรี <laughs> โอ้โหอ่ะฟรีก็มีนะครับนะฟรีนะนะอ่ะฟรีนี่ละกันนะครับ ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะฮะ นะหลายหลายรูปแบบเลยนะจ๊ะ มาสักรูปหนึ่งแบบไหนดีแบบนี้ละกันนะครับ แบบนี้คือแบบ2รูปนะครับ ถ้าเราเลือกมา6รูปก็จะตัดภาพออกไปเลยนั่นเองนะ นี่ครับ เราสามารถเลือกที่รูปแล้วก็ขยับได้นั่นเองนะจ๊ะ เราสามารถปรับนะครับ mirror ก็ได้ ปรับฟิลเตอร์ก็ได้ในนี้ได้เลยนะครับนะประมาณนี้นะจ๊ะนะครับ คร่าวๆนะโอเค ด้านล่างนะครับเนี่ยจะมีปากกาที่อยู่ขวามือด้านล่างสุดเราสามารถปิดไปก็ได้นะฮะหรือกดเข้ามาก็จะมี เมนูแบบนี้นั่นเองนะ จะมีภาพต้นฉบับก็ได้นะครับหรือว่าจะกดเข้าไปแล้วก็กดแทนที่ไปนะฮะแล้วก็สามารถเลือกรูปภาพเข้าไปแทนได้นั่นเอง ตามนี้เลย มันเลือกใหม่อะ <laughs> นะครับไม่เป็นไรนะฮะ ของพวกนี้เราต้องเล่นกันบ่อยๆนะครับถึงจะชิน นั่นเองนะ นี่ครับไม่ยาก ถ้าภาพใส่ไปแล้วเกิดทับขึ้นมานะครับเราก็ต้องเลือกมุมภาพใหม่นั่นเองนะจ๊ะ นะครับโปรแกรมพวกนี้เราต้องเล่นกันบ่อยๆนะฮะ มาต่อมานะครับก็มีวาดก็คือใช้ปากกานั่นเองเราสามารถใช้ปากกานะครับ วาดเข้าไปในรูปภาพนะถ้าไม่ใช้ก็กด U-turn เข้าไป นะ มาต่อนะครับ กรองก็คือฟิลเตอร์นั่นเองนะครับเราสามารถปรับฟิลเตอร์ทั้ง ภาพได้เลยนะครับมันก็จะใช้งานทั้งหมดนั่นเองนะจ๊ะ ต่อมานะครับก็ใส่ข้อความก็ง่ายๆนะก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะ test นะ test นะ test เข้าไปนะสามารถ นะครับเปลี่ยน รูปแบบนะครับเนี่ยตัวอักษรได้นะ ครับเปลี่ยนได้นะจ๊ะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับนะไปสีอะไรดี เอาเข้มๆหน่อยละกันม่วงนะโอเค ก็ใส่ขอบก็ได้นะเนี่ยใส่ขอบเข้าไปนะ พื้นหลังก็ใส่ได้นะจ๊ะไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับก็กดถูกต้องไปจากนั้นก็เขยื้อนนะ ปรับนะครับหมุนได้เพิ่มขนาดได้นะ ประมาณนี้เลยนะสติกเกอร์นะครับก็สามารถ เลือกเข้าไปได้นะครับมีทั้งแบบฟรีไม่ฟรีก็ว่ากันไปนั่นเอง โอเคส่วนแม่แบบก็สามารถเปลี่ยนแม่แบบใหม่ได้นั่นเองนะจ๊ะก็หมดแล้วนะครับก็มาเซฟกันดีกว่าก็กดที่ขวามือด้านบนสุดเลยนะครับคำว่าบันทึกกดเข้าไปนะ รอสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปดูที่ แกลเลอรี่นั่นเองว่า เซฟหรือยังนะครับโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ